มาเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เวลาหากินละ นี่ก็เป็นเวลาตี 5 ตรงนะครับ ตี 5 ตรง ฝนตกก็ได้มานะครับ แดดออกก็ต้องมา ฝนตกก็ต้องมานะครับ มาทุกสถานการณ์นะครับ เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องเอ้ย หากินไกลถิ่นไกลบ้าน ความยากจนมันก็เป็นแบบนี้ละ มีเงินนอนอยู่นอนกินคือบ้านคือเมืองเขา คือคนรวยเขา มันก็เป็นไปบ่ได้ รากเหง้ารากฐานชีวิตมันบ่คือกันเนาะครับเนาะ อาชีพไก่ย่างนะครับ เป็นอาชีพที่บ่มีเกียรตินะครับ บ่มีเกียรติ บ่มีศักดิ์ศรีนะครับ แต่มันสามารถเฮ็ดให้เฮาเลี้ยงครอบครัวเฮาได้สบายเลยนะครับ ถึงเฮาจะบ่ได้รวยหลายนะครับ แต่ก็หาไปแบบนี้แหละครับ พอได้ให้ครอบครัวไว้ซื้อกินนะครับ ส่งทางบ้าน ส่งลูก ส่งเมียไปซั่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ แต่ก็มืดแฮงนะครับ ฝนตกเพิ่งเซานะครับ มืดแฮงครับ ตกแฮงตกหนักปานใดก็ได้มา กลัวละพี่น้องเอ้ย บ่หาบ่ได้กิน อยู่ไปหาขอเขา เขาก็บ่ให้เราเงิน พี่น้องคนใดที่กำลังท้อ กำลังบ่มีหยังเฮ็ดนะครับ ลุกขึ้นมาสู้นะครับ บ่แม่นนอนงอมืองอตีนท่าขอนะครับ คันสิขออะไรก็จักสิเกิดมาอิหยังแหละ บ่มีเวียกมีงานเฮ็ด เป็นบรรยากาศรอบๆ นะครับ ก็มีเซเว่นนะครับ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายยานะครับ นี่เป็นทางเข้าลากูน่านะครับพี่น้อง โรงแรมใหญ่นะครับ ทางเข้านี่ เป็นโรงแรมใหญ่เลยนะครับ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมเบิ่งแล้วนั่น มันมาอีกแล้ว